สวยมาก ขยับเลยขยับขยับ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวนี้จะมาต่อโคมไฟอันนี้
ไปนี่กันครับ
ให้น้อง มาแกะกันเลย
LETSJAYY. แกะโปมาทำไมโป
วุ่นวายมาก
วุ่นวายมากเลยโปเนี่ย
เออเออดีขึ้น
ดีขึ้นมา
ใช่มา
ดี
นี่นะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะ นี่นะทำเป็นประมาณนี้จะบีบก่อน โอเคปะ
ใช่
มันเป็นแบบโคมไฟ
อันนี้แกะไง
นี่มีซองนี้เปิดเปิดข้างบน
บทข้างบน
ใช่นี่เดี๋ยวนี้เราจะแกะอันนี้ออกมาจากอันนี้นะ แบบนี้นะชินี่
ปั๊บ
แกะออกมาปึ๊บอย่างนี้ โอเค อ่ะ ลองดู
ดูแกะก่อนนะเนี่ย
อุ้ย
ต้องเอานิ้วช่วยดึงออกมาใช่ไหม
ใช่
ต้องดึงข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยดูตรงเนี้ยปุ๊บ ให้มันขาดออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยอ่าถูกต้องนั่นแหละ
ที่แบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เปิดจูอุ้ยทุกคนผมเก็บได้สามมาแล้ว
จะไหมนะ
ไหนไหนของโปรอ่ะของโปรไหน
นี่ด้วย
ทุกคนผม
นู้นนะเป็น
ทุกคนผมเก็บได้สามมาแล้วนะครับ ทุกคน
เออ
นี่ได้อยู่นะได้นะ
แล้วก็ต่อให้เป็นให้มันเป็นแบบนี้ให้มันเป็นตัวแบบนี้
โอ้
นี่เอามาโค้งโค้งชนกันต้องให้มา
อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงล้านซับด้วยนะครับ
ลาซับเลยเหรอ
ใช่
แม่กูต่อให้มา
หนูหักไปเลยเนี่ยหนึ่ง
ใช่ มันต้องหักอย่างนี้แหละ แต่ว่าต้องแทงเข้าไปให้มันประกอบกันก่อนแล้วค่อยหักอุ้ยกระเด็นไปแล้ว
โอ้กระเด็น
นี่กูนะนี่ก็เป็น
เบอร์ในคอมบอล
ครับ ครับ
เฮ้ย
เฮ้
อันนี้ถูก
ย
อันนี้ถูก
คน
สอง
นี่ก็
อะไรของหนูเนี่ย
อืม
หนูช่วยนะ
อือหือจิ้มเข้าไปอืม
ชิงโบสงโบใช่ชิงโบสง
ไอโปมานี่โปมานี่เดี๋ยวไปโดนกล้องค่ะกล้องล้ม
นี่เป็นระบบแบบเสียบไม้
กูว่ากูว่า
ครับ
กูไป
นี่ของชิเสร็จแล้ว
หนูหยิบเลย
ปึ๊บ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 อ่ะ
ปุ๊บ
ให้กล้องดูหน่อย
ตุ๊กแก
ให้กล้องดูหน่อย
ตุ๊กแก ตุ๊กแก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 
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
สวยมาก ขยับเลยขยับขยับ <laughs> น่ารัก